ทุกคนเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ร่างกายมีร่างเดียว ดูแลให้ดีเท่าที่จะทำได้กันไหมคะ วันนี้กลุ่มนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จะมาให้ความรู้เรื่องการออกกำลังกายแบบโยคะ เพื่อลดอาการเมื่อยล้าค่ะ โดยในคลิปนี้ประกอบไปด้วย หลักการการออกกำลังกายแบบโยคะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายแบบโยคะ การเตรียมตัวในการออกกำลังกาย ท่าในการออกกำลังกายแบบโยคะ ข้อควรระวังสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในระหว่างการรักษาโรคมะเร็งและในระยะฟื้นฟู และสุดท้าย การใช้แบบประเมินอาการเมื่อยล้าค่ะ
หลักการการทำโยคะ การฝึกโยคะเป็นกระบวนการสำหรับฝึกกาย ฝึกการหายใจ และฝึกจิตให้มีความจดจ่อกับเรื่องลมหายใจเข้าออก อันจะนำไปสู่การมีสมาธิที่ดีขึ้น ในแง่ปฏิบัติต้องรวมสามอย่างเข้าด้วยกัน คือ การเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ การประสานลมหายใจเข้าออกกับการเคลื่อนไหว และมีจิตสงบนิ่งในขณะที่เคลื่อนไหว ซึ่งในผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัดนั้น อาจจะมีอาการข้างเคียงจากการได้รับยา คือ มีอาการเมื่อยล้า ซึ่งการออกกำลังกายด้วยโยคะ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ทำให้ความเหนื่อยล้าลดลง และช่วยกระตุ้นการหลั่งสารแห่งความสุข ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด ความวิตกกังวล ร่างกายจึงรู้สึกสดชื่น ทำให้อาการเหนื่อยล้าลดลง ประโยชน์ของการทำโยคะ หนึ่ง ทำให้ร่างกายมีความแข็งแรง มีความยืดหยุ่น ทำให้มีบุคลิกภาพที่ดีและสง่างาม ทำให้ร่างกายมีความคล่องตัว และสามารถทรงตัวได้ดี สาม ทำให้จิตใจสงบ มีผลทำให้เกิดการผ่อนคลายได้มาก ทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น การเตรียมตัวในการออกกำลังกาย กรณีอยู่ที่หอผู้ป่วย จัดพื้นที่ให้สะดวกต่อการออกกำลังกาย ไม่มีสิ่งกีดขวางบนเตียง กรณีอยู่ที่บ้าน หนึ่ง ควรสวมเสื้อผ้าที่สบายตัว ไม่หลวมหรือคับจนเกินไป สอง สามารถทำได้ทุกช่วงเวลา แต่ควรปฏิบัติตอนท้องว่าง หรือก่อนรับประทานอาหารอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง หรือหลังรับประทานอาหารอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ไม่ควรฝึกหลังอาหารทันที เพื่อหลีกเลี่ยงอาการจุก สาม ควรเข้าห้องน้ำขับถ่ายให้เรียบร้อยก่อนเริ่มออกกำลังกาย สี่ ขณะปฏิบัติ ปล่อยจิตใจให้สบาย ให้เป็นสมาธิ ให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายที่สุด ห้า สถานที่ควรอยู่ในที่เงียบสงบและมีอากาศถ่ายเทที่สะดวก เพราะการฝึกโยคะนั้นต้องใช้สมาธิสูง และอากาศที่บริสุทธิ์จะช่วยลดอาการอ่อนเพลีย อันเกิดจากการปฏิบัติโยคะได้เป็นอย่างดี
ต่อไปจะเป็นการแนะนำท่าในการออกกำลังกายแบบโยคะนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า ท่าด้วยกัน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ท่าหายใจ สอง ท่านั่งบนภูเขา สาม ท่าพระจันทร์เสี้ยว สี่ ท่าบิด และสุดท้าย ห้า ท่าแมวและวัวค่ะ
การออกกำลังกาย ควรออกกำลังกาย สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ วันละ สามสิบ นาที โดยท่าออกกำลังกายในแต่ละท่าให้ทำค้างไว้ สิบ วินาที
ท่าที่หนึ่ง ท่าหายใจ วิธีทำ นั่งบนเก้าอี้หรือโซฟา ให้ขาอยู่ในมุม เก้าสิบ องศา หลังตรง ดันศีรษะไปข้างหลังเล็กน้อย หายใจเข้า ยกมือทั้งสองข้างขึ้นให้ขนานกับลำตัว และยกขึ้นเหนือศีรษะในลักษณะพนมมือ จากนั้นหายใจออก เอาแขนกลับลงมา และกลับมาอยู่ในท่าเตรียม นับเป็นหนึ่งครั้ง แล้วทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้ง โดยแบ่งเป็นสองรอบ รอบละ สิบ ครั้ง หลังจากจบรอบที่หนึ่ง ให้อยู่ในท่าเตรียม กำหนดลมหายใจเข้าออกช้าๆ หนึ่งนาที แล้วค่อยเริ่มรอบที่สองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมกันนะคะ ท่าที่สอง ท่านั่งบนภูเขา วิธีทำ วางมือไว้ที่หน้าขา มือขวาเคลื่อนไปวางไว้ที่หน้าท้อง ส่วนมือซ้ายวางไว้ที่หน้าอก จากนั้นหายใจเข้าและออกอย่างช้าๆ แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ต่อไป หายใจเข้าพร้อมยกอกขึ้น เพื่อให้ซี่โครงยกสูงขึ้น แล้วปล่อยไหล่ลงอย่างรวดเร็ว ต่อไปใช้นิ้วประสานกันไว้ด้านหลังศีรษะ แล้วเอนศีรษะเข้าไปหาฝ่ามือเท่าที่จะทำได้ ทำค้างไว้ สิบ วินาที จากนั้นกลับไปอยู่ในท่าเตรียม นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำหกครั้ง เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมกันนะคะ ท่าที่สาม ท่าพระจันทร์เสี้ยว วิธีทำ งอศอกขวาและงอลำตัวไปด้านข้างเป็นเส้นโค้งรูปตัว ซี และเอียงไปทางด้านขวา ค้างไว้ สิบ วินาที จากนั้นใช้ข้อศอกค้ำไว้ที่พื้น ค้างไว้ สิบ วินาที แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม จากนั้นงอลำตัวไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ สิบ วินาที และใช้ข้อศอกค้ำไว้ที่พื้น ค้างไว้อีก สิบ วินาที แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียมอีกครั้ง นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำหกครั้ง เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมกันนะคะ
หลังจากทำเสร็จแล้ว ให้พนมมือขึ้นเหนือศีรษะ เอียงไปทางด้านขวา ค้างไว้ สิบ วินาที แล้วเอนตัวมาตรงกลาง จากนั้นกลับมาอยู่ในท่าเตรียม กำหนดลมหายใจเข้าออกช้าๆ สิบ วินาที แล้วค่อยพนมมือขึ้นเหนือศีรษะ เอียงไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ สิบ วินาที จากนั้นกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ท่านี้ทำซ้ำหกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมกันนะคะ
ท่าที่สี่ ท่าบิด วิธีทำ นำมือซ้ายวางไว้ที่หัวเข่าขวา นำมือขวาวางไว้ที่หลังเก้าอี้ หายใจเข้า เอียงตัวมองข้ามไหล่ทางขวา ค้างไว้สิบวินาที จากนั้นกลับมาอยู่ในท่าเตรียม แล้ววางมือขวาไว้ที่เข่าซ้าย เอามือซ้ายไปข้างหลัง หายใจเข้า มองข้ามไหล่ทางซ้าย ค้างไว้สิบวินาที แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียมอีกครั้ง นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำหกครั้ง เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมกันนะคะ ท่าที่ห้า ท่าแมวและวัว วิธีทำ มือทั้งสองข้างวางไว้ที่หัวเข่า ยืดตัวตรง ก้มลงไปให้คางชิดอก ค้างไว้สิบวินาที แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม จากนั้นยืดตัวไปข้างหลัง เงยหน้าให้สุด ค้างไว้สิบวินาที แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำหกครั้ง เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมกันนะคะ
ข้อควรระวังสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในระหว่างการรักษาโรคมะเร็งและในระยะฟื้นฟู หนึ่ง ผู้ที่มีภาวะโลหิตจางอย่างรุนแรง ควรงดการออกกำลังกาย ยกเว้นเฉพาะการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน และสามารถเริ่มออกกำลังกายได้เมื่ออาการโลหิตจางดีขึ้น สอง ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ เช่น ผู้ที่ได้รับการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในที่สาธารณะที่มีผู้คนหนาแน่น สาม ผู้ที่มีอาการอ่อนล้าอย่างมากจากการรักษาโรคมะเร็ง เช่น การฉายรังสีหรือเคมีบำบัด ควรออกกำลังกายโดยการยืดกล้ามเนื้อเป็นเวลาสั้นๆก่อน เมื่อรู้สึกดีขึ้นแล้ว ค่อยเพิ่มระยะเวลาในการออกกำลังกาย การใช้แบบประเมินอาการเมื่อยล้า แบบประเมินนี้เป็นแบบประเมินเพื่อประเมินอาการเมื่อยล้า คำชี้แจง ให้ทำเครื่องหมายติ๊กถูกในช่องระดับคะแนน เพื่อให้คะแนนความมากน้อยตามความรู้สึกต่อข้อความ โดยศูนย์หมายถึงไม่มีเลย สิบ หมายถึงมากที่สุด การคิดคะแนนจะนำระดับคะแนนที่ได้ในแต่ละข้อมาบวกกัน โดยมีคะแนนความเมื่อยล้าเต็ม สองร้อย คะแนน
สุดท้ายนี้ก็อยากฝากคำคมไว้ว่า ออกกำลังกายวันละนิด ชีวิตแจ่มใส อย่าลืมออกกำลังกายให้สม่ำเสมอกันด้วยนะคะ